ต่อไป จะพูดถึง error บ้าง ระหว่างการหาเนี่ย บางทีเนี่ยข้อมูลมันไม่ครบครับ บางทีสถานีนี้มันหายไป บางทีสถานีนี้มันหายไป ปัญหาก็คือเราต้องมาปรับแก้ เราต้องมาหา คำนวณปรับแก้ เพราะว่ามันกลับไปวัดใหม่ในช่วงเวลานั้นๆไม่ได้ถูกปะ คอแห้งเลย กินน้ำตั้งหน่อย เราก็ต้องมาหา เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ ปรับแก้หาข้อมูลน้ำฝนที่หายไปถูกไหม ก็จะมีอยู่ด้วยกันกี่วิธี 3 วิธี 3 วิธีหลักๆ อย่างแรก US Environment Data Service อันนี้เป็นวิธีพื้นฐานเลยครับ ไอ้วิธีเนี้ย มันก็คือการหารเฉลี่ยนั่นแหละ อย่างเช่น พื้นที่ที่เราต้องปริมาณน้ำฝนที่เราต้องการหาคือ px ถูกป่ะ ให้เป็น px แล้วกัน แล้วก็มีสถานีข้างเคียงคือสถานี A B C ก็เอามารวมกันแล้วครับ เอามารวมกันแล้วก็หารด้วยจำนวนสถานี เนาะ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งคือ สถานีพวกเนี้ย มันต้องมีความต่างปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยรายปีอ่ะ ของแต่ละสถานีอ่ะ ไม่ต่างกับสถานี x เกิน 10% นะครับ วิธีหาเปอร์เซ็นต์ความแตกต่างก็คือเอาปริมาณฝนเฉลี่ยของสถานี x เนี่ย มาลบออกด้วย ปริมาณฝนเฉลี่ยของแต่ละสถานี เมื่อถ้าเราอยากเทียบสถานี A ก็เอา NA มา อยากเทียบสถานี B ก็เอา NB มาลบกัน แล้วก็ใส่ absolute ครับ ไม่ว่าค่าจะเป็นบวกเป็นลบก็ปรับเป็นบวกให้หมด แล้วก็หารด้วยปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยรายปีของสถานี x สถานีที่ต้องการจะหาค่าน้ำฝนที่หายไปเนี่ย คูณด้วย 100% ครับ ออกมาไม่เกิน 10 ครับ ใช้สูตรนี้ได้เลยครับ สูตรง่ายๆ บวกการหารเฉลี่ย แต่กรณีที่มันเกิน 10% ขึ้นไปครับ ให้เรา คูณด้วยตัวปรับแก้เข้าไป แค่นั้นเอง ตัวปรับแก้ได้มาจากปริมาณน้ำฝนจากสถานีที่สนใจของเราเป็นปริมาณรายปีนะ หารด้วยปริมาณน้ำฝนรายปีของสถานีนั้นๆ อย่างสถานี A ก็ใช้ NA สถานี B ก็ใช้ NB นะครับ ก็คูณตัวปรับแก้เข้าไป ปึ๊บ แล้วก็หารเฉลี่ยเหมือนเดิม อันนี้เป็นพื้นฐานอย่างง่ายที่สุดนะ วิธีนี้อย่างง่ายที่สุด ต่อไปก็ multiple linear regression ครับ อันนี้มันใช้ในกรณีที่แบบข้อมูลมันมาแบบเนี้ย ปึ๊บ แล้วก็มีตาราง ตาราง ตาราง ตารางลงมา ตารางลงมา โอ้ ใช้ขีดเส้นนี้ดีกว่า ปึ๊บ ในกรณีที่ข้อมูลมันเยอะมากๆครับ สมมุติมันไล่มาตั้งแต่ปี 2510 อย่างเงี้ยจนถึง 2563 เลยอย่างเงี้ย ข้อมูลมันก็จะเยอะมากเลยถูกไหมมีทั้งปริมาณน้ำฝน มีฝน รายปีของสถานี X อันนี้ก็ รายปี สถานี A B C หรือสถานีอื่นๆ อะไรก็ว่าไป อันนี้ก็เป็นสะสม สะสมก็คือบวกทบมาเรื่อยๆครับ สะสมของ x สะสม ของอื่นๆ ในกรณีที่มันมีค่าเยอะมากครับ เราก็ต้องเอามาพอตกราฟถูกไหม กราฟที่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ ปึ๊บไล่ไป ซึ่งไอ้กราฟเนี่ย เราก็จะเอามาหาเส้นความชันกัน จะสังเกตจากสมการว่าสมการมันคุ้นๆไหม y เท่ากับ a บวก bx นี่ก็คือหลักการเดียวกัน แต่ว่าไอตัว bx นี่มันเยอะหน่อย มีหลาย bx เหลือเกิน ตามจำนวนสถานีเนาะ นอกจากนี้มันจะบวกด้วยตัวปรับแก้ ก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนั่นเอง ซึ่งไอตัวเนี้ยมันกดได้จากเครื่องคิดเลข ซึ่งเรียนกันมาแล้วใช่ไหมวิชาสถิติตั้งแต่น่าจะเรียนกันตั้งแต่ปี 1กันละไอพวกนี้ก็กดมาจากเครื่องคิดเลขทั้งนั้นเลยตัว A ตัว B แล้วก็ตัวปรับแก้พวกนี้ แต่วิธีนี้ไม่ค่อยใช้กันอย่างแพร่หลายเท่าไหร่นะ มันจะใช้ในกรณีที่ ข้อมูลมีจำนวนเยอะมากๆจริงๆถึงจะใช้ได้เนาะอันนี้เพราะว่ามันไม่ค่อย แม่นยำเท่าไหร่อ่ะ ต่อมาเป็นอีกวิธีหนึ่ง ก็จะเป็น US National Weather Service เป็นการ หาปริมาณน้ำฝนโดยอิงจากระยะ มันจะหลักการมันจะคล้ายๆกันกับThiessen Polygon นะฮะที่อิงความสำคัญจากพื้นที่ต่อปริมาตรน้ำฝนว่าค่านี้มันมีอิทธิพลต่อพื้นที่นี้มากแค่ไหนนั่นเอง วิธีทำของมันก็คือ สมมุติเราตรงนี้เราเป็นจุดที่เราสถานีที่เราอยากจะค้นหานะครับ ให้เราตีเส้นแบ่ง quadrant ครับ แบ่งแกน x แกน y แล้วให้แต่ละสถานีเนี่ย มันประจำอยู่ quadrant ละ1สถานีอ่ะแล้วเราก็มาคำนวณหา ด้วย ปริมาณน้ำฝนที่เราสถานีที่เราสนใจเนี่ยมันก็จะเท่ากับ ปริมาณน้ำฝนของแต่ละสถานีเนี่ยหารด้วยระยะทาง จากสถานีนั้นๆมาถึงสถานีที่เราสนใจยกกำลังสอง จากนั้นก็เอาไปหารด้วย ผลรวมของส่วนกลับ ของระยะทางแต่ละสถานี งงไหม <laughs> อันนี้ก็ โอ้มันต้อง ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะก็คือตามสูตรนี้แล้วกันเนาะเราจะอิงจากพื้นจากปริมาณน้ำฝนกับระยะทางก็เอามาแทนค่าเอามาแทนค่าในนี้เอามาแทนค่าในนี้ ก็จบตัวนี้ต้องไปแทนค่าข้างบนเนี่ยไอตัวนี้ก็มาแทนค่าแค่นั้นเองแล้วก็กดเครื่องคิดเลขมันก็ออกมาในกรณีที่มันแบบมีสถานีไม่ครบ quadrant สมมติสถานีนี้ไม่มีมีอยู่แค่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็ คิดแค่นั้นนะครับไม่ต้องเอาตัวนี้มาไม่ต้องเอาตัวข้างล่างมาคำนวณแล้วก็ระยะทางมันก็ไม่มีถูกไหม ก็คิดแค่สถานีก็ได้นะ อ่ะ มาถึงตัวอย่างแล้ว เราลองมาคำนวณปริมาณฝนเฉลี่ย อันนี้เป็นการหาปริมาณฝนเฉลี่ยนะครับของสถานีที่มันหายไป ปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยรายปีของสถานี X A B C มีค่าเท่ากับ 978 1116.7 1208.7 1107.8 มิลลิเมตรก็ตามลำดับเนาะอันนี้เป็นของสถานี X A B C ตามลำดับในเดือนมิถุนายนข้อมูลสถานี X หายไปเอาละเป็นเรื่องละ ช่วงเวลาเดียวกันวัดปริมาณน้ำฝนของสถานี A B C ได้ 94.9 116.1 128.1 มิลลิเมตรตามลำดับครับ จงประมาณค่าน้ำฝนสถานี X อย่างแรกเราไปดูวิธีที่ง่ายที่สุดก่อนเลยนะเรามาเช็คก่อนว่าเฮ้ยฝนแต่ละสถานีเนี้ย มันต่างกันเกิน 10% ไหม ถ้าต่างกันไม่เกินเราก็ใช้ตัวง่ายเลยไงบวกการหารเฉลี่ยจบ นะทีนี้วิธีหาก็ เราจะเอาฝนรายปีครับของสถานี x นี่คือ nx นะอันนี้978เนี่ยฝนรายปีของสถานี x ไปลบกับเราเช็คสถานี A ใช่ไหมก็ไปลบกับ NA ครับ NA เท่านี้นี่ใช่ไหมสถานี A NA เท่านี้แล้วก็หารด้วย NX แล้วก็คูณ100ครับออกมาได้ 14% ฝนสถานี B ก็ทำซ้ำครับออกมาได้ 23% ฝนสถานี C ออกมาได้ 13% ทั้งหมดนี้เกิน 10% ทั้งหมดครับก็เป็นเราต้องคูณด้วยตัวปรับแก้ คูณด้วยตัวปรับแก้ก็คือเนี่ย nx ส่วนด้วย n ของสถานีต่างๆนะครับ เราก็มาเขียน1/3ไว้ก่อน1/3ก็3เนี่ยเป็นจำนวนสถานีเนาะ เพราะมีสถานี A B C สถานีเนี่ยเรานับแค่จำนวนสถานีอื่นๆนะไม่ต้องนับ x รวมเข้าไปด้วยนะ เพราะ x มันอยู่ฝั่งนี้แล้วไง ทีนี้ก็ nx ครับ ไอตัวข้างบนเนี่ยคือ nx ถูกไหมไอตัวข้างล่างเนี่ยก็คือ na และไอเนี่ยคือปริมาณน้ำฝนของ P ของสถานี A ก็คือ PA นั่นเอง ครับ เมื่อแทนค่าลงไปปุ๊บ กดเครื่องคิดเลขออกมา ก็ได้ตัวนี้ นะครับ ก็ ไม่มีอะไรเลย แค่ ทำความเข้าใจกับมันว่า อันไหนคือ n อันไหนคือ p แค่นั้นเอง แล้วก็แทนค่าลงไปเนาะ สูตรก็ไม่จำอะไรยากเย็น เสร็จแล้ว เมื่อเราได้ค่านี้ไปปุ๊บ เราก็เอาค่านี้ ไปแทนค่าลงใน สถานีที่มันหายไปไม่ว่ามันจะเป็นสถานีไหนก็ทำแทนค่าลงไป เสร็จแล้วเราก็จะมาเช็ค ตรวจสอบความกลมกลืนนะครับ ไอตรวจสอบความกลมกลืนเนี่ยเราจะตรวจสอบก็ต่อเมื่อ เราเปลี่ยนอุปกรณ์ อย่างเช่นว่า ตั้งแต่ปี 2005 ถึง 2030 เงี้ยปุ๊บเราใช้อุปกรณ์เครื่องหนึ่งแล้วเกิดพังขึ้นมา พอไปเปลี่ยนอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งครับ ค่า slope ที่ได้มันเปลี่ยนไปครับ กลายเป็นว่ามันเด้งขึ้นสูงขึ้น เฮ้ย มันก็ผิดปกติหรือเปล่า ใช่ไหม หรืออีกกรณีหนึ่งเวลาแบบว่าระยะห่างระหว่างสถานีเนี่ย ถ้ามันไกลเกิน 30 เมตร หรือว่า เอ้ย ถ้ามันไกลเกิน 8 กิโลเมตรในแนวราบอะนะ หรือว่าในแนวดิ่งเนี่ย มันไกลเกินกันกว่า มันต่างระดับกว่ากัน 30 เมตรเนี่ย เราก็ต้องมาตรวจสอบความกลมกลืน อันนี้อีกเหมือนกัน วิธีที่เขาใช้เรียกว่า double mass curve double mass curve analysis โอ้ผมมีปัญหากับภาษาอังกฤษเหลือเกินนะ เป็นการเปรียบเทียบปริมาณน้ำฝนสถานี X กับสถานีอื่น ไอตัวโจทย์เขาก็จะให้มาว่ามีตารางเป็นเท่านี้เท่านี้ มีปริมาณฝนรายปีของสถานี X เท่านี้ สถานีอื่นเท่านี้ แล้วก็ปริมาณสะสม อันนี้แยกให้ออกนะครับ ปริมาณฝนรายปีกับสะสม สะสมเนี่ยมันคือบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะ อย่างอันนี้รายปีมันปีละ10 20 30 อะไรก็ว่าไป สะสมมันก็คือเอาไอ้ตัวเนี้ย ไปบวกกับปีที่แล้ว อย่างเช่น ไอเนี้ยมันบวกกันมา ไอเนี้ยมันรวมกันสะสมกันมันก็ได้30ถูกไหม สมมุติไออันข้างล่างเป็น30ล่ะ มันก็ต้องเอาไอตัว30เนี่ย มาบวกกันถูกไหม แล้วไอตรงนี้ก็จะเป็น60แล้วก็ไล่ไล่ไปเรื่อยๆอย่างนี้ นี่คือความหมายของสะสมเนาะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนได้ยังไงครับ slope ครับ เวลามันจะเปลี่ยน อย่าง slope อันแรกมัน 1.087 ถูกไหม เราต้องการจะเปลี่ยนเป็น 0.913 อธิบายข้ามไปนิดนึง เขา ตามหลักการเนี่ยเขาบอกว่าให้เราใช้นิยม ให้เราใช้ slope ค่า slope ช่วงหลังซะมากกว่า เพราะว่าไอ้ช่วงหลังเนี่ยมันใกล้กับปัจจุบันนะครับ เพราะมันอยู่กับปัจจุบันมากกว่า ให้เราอิงจากปัจจุบันเป็นหลักเนาะ ดังนั้นเราจะปรับ ค่า slope ช่วงแรกเนี่ย ตามจุดจุดจุดเนี่ยให้มันใกล้เคียงกับค่าปัจจุบันมากที่สุดนั่นเองนะ ทีนี้วิธีการเปลี่ยน slope เนี่ยจาก slope อันแรกเนี่ยให้มาเป็น slope อันที่2เนี่ย เราก็ต้องทำการคูณ factor ครับ Factor ที่นี้คืออะไรครับ เราต้องการจะเปลี่ยนไอ้ตัวนี้ใช่ปะดังนั้นตัวที่คูณอ่ะ ไอเนี้ยคือตัวที่ต้องการจะตัวเก่า เราอันนี้ตัวเปลี่ยน เราต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นตัวเนี้ย ให้เราเอาไปคูณตัวนั้นครับ ให้เราเอาไปคูณตัวนั้น แล้วก็หารด้วยตัวเก่า นั่นก็คือ 1.087 คูณกับ 0.913 หารด้วยตัวเก่าก็คือ 1.087 นั่นเองครับ ตัดตัดกันก็ได้กลายมาเป็นตัวใหม่ ดังนั้น factor การปรับเปลี่ยนนะฮะ เราก็ต้อง เอา เนี่ยตัวเปลี่ยนนะ ตัวเปลี่ยนก็คือ s2 slope 2เนี่ยนะ นี่คือ s2 หารด้วยตัวเก่าครับก็คือ s1 มาหารเฉลี่ยกันก็จะได้ factor ปรับค่าครับ ซึ่งไอตัว factor ปรับแก้แล้วกัน factor ปรับแก้เนี่ย ให้เราเอาไปคูณกับปริมาณน้ำฝนรายปี ปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยรายปี อย่าเอาไปคูณตัวสะสมนะครับ ไอตัวสะสมเนี่ยมันบวกทบกันมาเรื่อยๆ มันคือไอตัวนี้บวกกันบวกกันบวกกันมาเรื่อยๆ ถ้าคุณเอาไปคูณตัวนี้ แปลว่ามัน สมมติคุณเอาไปคูณตัวนี้ใช่ปะ แปลว่ามันแก้เฉลี่ยทั้งตัวนี้ตัวนี้ พอคุณเอาไปคูณตัวนี้อีก มันก็แก้เฉลี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นึกออกไหมแปลว่ามันจะแก้ซ้ำซ้อน ให้คุณเอามาคูณกับไอตัวเฉลี่ยรายปีที่มันไม่ใช่สะสมอ่ะ ซึ่งไอตัวที่คุณต้องมาปรับแก้ก็คือสถานีเป้าหมายที่เราสนใจนั่นเอง อย่าง slope มันคืออันนี้ใช่ป่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สมมุติ แต่ถ้าคุณไปปรับแก้ที่ ปริมาณน้ำฝนรายปีของสถานีอื่นๆเนี่ยมาคูณตรงเนี้ย ปึ๊บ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  slope มันก็จะตรงกันข้ามกัน นะ อย่างอันนี้มันมีค่าน้อยกว่า1ใช่ป่ะ เวลาคุณเอามาคูณ slope เนี่ย slope มันก็จะวิ่งต่ำต่ำลง ถ้าคูณแนวนี้นะ แต่ถ้าคุณเอาไปคูณแนวนอนอะ slope มันก็จะวิ่งขึ้นถูกป่ะ เพราะค่ามันลดลงไง จากเดิมมัน1ที่ตรงเนี้ย พอเอาไปคูณ factor ปรับค่ามันลดลงเหลือ 0.8 อย่างเงี้ย ก็กลายเป็นว่าแต่แกน x มันไม่เปลี่ยนไง แกน x มันอยู่ที่ 1 พอปริมาณน้ำฝนมาถึงแค่ 0.8 แล้วเนี่ยแปลว่า เนี่ยเห็นไหมกราฟมันก็จะจุดมันก็จะค่อยๆย้ายมาทางซ้ายอย่างนี้ พออันนี้เป็นขีดเดิมมัน 2 ใช่ไหมขีดใหม่มัน 1.1.7 อ่ะ ก็จะไล่ไปแบบนี้ฮะนั่นคือวิธีการทำงานของมันเนาะอันนี้ก็เป็นการตรวจสอบความกลมกลืนจำง่ายๆแล้วกันว่าเอา slope ตัวใหม่ไปหาร slope ตัวเก่าก็จะได้ factor ปรับแก้เอา factor ปรับแก้มาคูณกับปริมาณเฉลี่ยฝนเฉลี่ยรายปีของตัวที่เราสนใจจบเท่านั้นเองนะฮะอันนี้ก็จบแล้วอุทกวิทยา